สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผม หลังจากไม่ได้อัดคลิปไปนาน วันนี้เราจะมาเปิดกาชาเกียร์กันนะ พอดีว่าเมื่อคืนผมเปิดกล่องม่วง ยัดเข้ แม่งได้ร้อย ruby ฟุกสัสๆก็เลยไปเล่น พี วี พี เก็บ ruby อีก เลยขึ้นมาเพชรหนึ่ง อ่าเนี่ย ก็ส่วนมากก็ไม่แพ้นะ ชนะหมดอะ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลย เพื่อนเขามาตีเราอย่างเดียวอะ ดูเลยครับ อันนี้ก็ไปตีเขาเมื่อคืนอะ คืออยากได้รูบี้ไปเปิดกระชาไง ไปเปิดเกียร์ เกียร์เทพมาก แต่ส่วนมากก็จะชนะครับเนี่ย อ่า อันนี้ก็กำลังจะขึ้นแชมเปี้ยนหนึ่ง เออ แชมเปี้ยนสาม อ๋อ อ่า ก็กำลังจะขึ้นแชมเปี้ยนสาม ก็ดูจากที่เขามาตีก็ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนะผมอะ ก็น่าจะขึ้นได้สบายๆ อืม ไปดูดีกว่า ของเขาก็ไม่ได้ดูล่าสุดเลย ทีเดียวแตกอะ ของผมก็ไม่ได้โกงอะไรนะ ก็เล่นปกติเหมือนที่เขาเล่นกันอะ ก็แช่ส่งตัวชนไป แล้วก็โคนี่ เทพีแห่งดาว ก็ผมก็ทำเป็นตัวตีป้อมไงโคนี่คือมันสเปซโดนป้อมด้วย ก็มันตีดูดิ โดนัทผมตายหรือเปล่าล่ะดูดิ <laughs> ถือโคตรๆอ่ะ ผมก็ใส่เป็นเกียร์ของอีวานะ พอใกล้จะแพ้ก็พัดกลับแม่งเลยนะ เปาะเดียวแตก แตกละ <laughs> เออ ง่ายดีว่ะ เดี๋ยวนี้ พี วี พี เขาก็เล่นกันแบบนี้หมดแล้วแหละ อืม ตีป้อม พอเรนเจอร์เวลอย่างเราเนี่ย ดูดิ หกสิบเก้า ของสู้เขาไม่ได้หรอก ก็เน้นตีป้อมเอานะ ก็ ผมได้กล่องม่วงตอนเที่ยงคืนครึ่ง ผมเปิดเลย แม่งฟุกอะร้อยรูบี้อะเฮียมาได้ไงวะร้อยรูบี้ เออ เนี่ย บาวโดนัทผม ก็ หกแสนห้า แล้วก็ บวกวิ่ง หลบสกินป้องกันไกลเข้าไปสักนิดนึง แล้วคอนเนี่ยผมว่าจะหาหอกนะ ว่าจะไปเปิดเกียร์วันนี้ครับผม ไปหาหอก เลือดเพิ่มอีกสองแสนก็น่าจะดีนะ แค่นี้ก็ถึกใช้ได้ละ โคนี้ผมก็อีวา ส่วนตัวนี้เขาแนะนำว่าให้ใส่โล่ขึ้นความร้อนของอีวา แต่ผมมันไม่มีตีกายหรือเปล่า มีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมใส่ตัวนี้มันตีกายแรงไง หมื่นสอง แล้วมันได้พลังชีวิตด้วย ตัวนั้นมันได้สองแสนใช่ไหม ตัวนี้มันได้บวกอีกร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ ถ้าเอาไป raid boss มันก็โดนทีเดียวตายอ่ะ แต่ถ้าไปเล่นใน พี วี พี หรือว่าด่านปกติก็พออยู่ได้นะครับผม ก็เนี่ยตีกายบวกอีกเจ็ดหมื่นพัน ตีเวทอีกสี่หมื่นเก้า ขนาดยังไม่เป็น super master นะครับผม ตัวร้อยยี่สิบธรรมดากากๆเนี่ย อืม โซ อีวาตัวนี้ผมก็ใส่ให้ตัวนี้นี่ไง มันไม่มีตัวโจมตีกาย ผมเลยไม่ใส่ให้คนนี้ไง ผมเน้นตีป้อมไง อืม ก็ เนี่ยครับ เวลหกเก้ากากๆ ตัวหลักก็มีแค่นี้นะครับ อสุกะ ไว้ยิงสตัน มูนผู้บัญชาการก็ไว้ ตีกลับสักนิดนึง พอยื้อเวลา ให้ เราส่งตัวอื่นออกมาได้ไง ก็ตัวนี้ยังไม่ได้ทำเลย ของผมไม่มี super master มีเบาตัวเดียว ดาราสุดป๊อป แล้วก็ ตัวโล่เบลล่า แค่นั้นแหละ ตัวอื่นก็เวลธรรมดาครับผม ก็อยากทำอีกตัวหนึ่งก็คือ มาตัวอะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน มาลิหรือเปล่า ตัวไหนนะ ที่มันบัฟโล่อะ ชื่ออะไรแล้ววะ อ่า ใช่มาลิครับผม ก็อยากทำตัวนี้ให้เป็นแปดดาวนะ จะได้ช่วยทีมได้บ้าง เพราะแนวหลังเราไม่มีตัวบัฟโล่เลย คือโดนทีแล้วก็ตายอ่ะ <laughs> แต่สกะเราก็โหดนะ แม่งยิงเดียวสตันทั้งแถบอะครึ่งจออะ อ่ะผ่านมาห้านาทีแล้ว ไปเปิดกระชากันดีกว่าเราวันนี้ ลุยกันเลย เดี๋ยวเวลามันจะยืดยาวเกินไป ผมก็อยากรออีเวนต์นะ ช่วงมันใกล้จะหมด มันหมดที่วันที่เท่าไหร่ครับ สามสิบเอ็ดหรือเปล่า เออ ใช่ สามสิบเอ็ด ก็อยากจะรอนะ แต่ว่าทำไงได้อะ มันรูบี้มันมาแล้วอะ เปิดสักสองร้อยนะครับผมวันเนี้ย ไปเลย อีวาเกียร์สิบบวกสอง ไม่มีสูตรอะไร จัดไป อีวาอยากได้หอกกับ ปืน เออปืนได้เยอะแล้วมีสี่ห้าบอกละ เอาหอกเฮียหอก กับชุด หอกกับชุด มา โหมีดคูเชี่ยเอ้ย หอก โอ้ยเฮียมาก หอก โอ้โห ของใหม่เลยเนี่ย เฮียของใหม่สัตว์ หอก โอ้ย หอก บาซูก้ามาทำไม มีเยอะแล้ว อยากได้ หอก หอก เฮีย หืม สามดาวมาเป็นแถบ เซ็งเป็ด เท่าไหร่แล้วเนี่ย กูอยากได้หอกค้าง อู้เฮีย โอ้โห ได้โล่นี้ก็ โอเคใช้ได้ เอาไปใส่ให้ตัวล่างๆหน่อย ยังได้หกดาวยังโชคดี นิดนึง กูอยากได้หอก โอ้โห หอก หอก เฮียหอก หอกอยู่ไหน โอ้ โอเค โอเค ได้สองอัน ได้หกดาว โอเค ไม่มีหอก ค่อย ค่อยเปิด ค่อยเปิด ค่อยเปิดใหม่ <laughs> ผมว่ามันต้องมีอีเวนต์แน่นอนเลยเนี่ย อีเวนต์เนี่ย พอใกล้จะหมดมันจะมีอีเวนต์ ทำให้เราปวดใจเล่น เฮีย เออ เนี่ย อือหือ บาสุก้ามึงจะเอามาทำไม นี่กูมีอยู่แล้วเนี่ย กูใส่ให้ตัวหลักกูเต็มหมดแล้ว <laughs> ที่เหลือสามดาวตรึมกับสี่ดาว เออ อันนี้ก็ เครื่องแต่งกายกูเยอะแล้วของอีวา ไม่ต้องเอามาก็ได้ กูอยากได้ของห้าหกดาวอะ เอามาใส่ของอีวาดีกว่า อันนี้ก็ถือว่า ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ชุดปักสูตร เพราะว่า ผมมีหมวกแล้วไง เออเนี่ย ผมใส่ตัวหลักหมดแล้วไง อยากได้หอกอะ หอกเพราะมันเลือดมันเยอะหอกอะ ปักสูตรมันต้องใส่พวกที่ว่าเลือดมันเยอะอยู่แล้วไง เพราะมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ไงครับ ฮ่าเซ็งว่ะ โลนี่ก็บวกชีวิตสามสิบเอ็ด เฮียนี่สี่สิบสี่ สองหมื่น โอเค ใช้ได้ เหอะ <laughs> ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ดีกว่ามาแต่แบบสามดาวสี่ดาวยังได้หกดาวมาสองอัน แล้วของอีวามาอีกสองอัน โอเคใช้ได้ใช้ได้ แต่ผมยังไม่ได้ทำตัวเป็นล่า ทำเกาะให้มันเลยนะ ผมอยากได้หอกเอาเชียวมาใส่ตัวเบา ดาราสุดป๊อปอะ เนี่ย เหี้ยได้อีกสองแสนนะ เจ็ดแสนกว่าเลยเนี่ยกูว่าถึกโคตรๆอะ อืม เอาครับผม วันนี้ก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับผม คือ หัวแม่งหัวร้อนแล้วนี่ <laughs> สองร้อยบี้เหี้ยได้แต่ของอะไรไม่รู้อ่ะ โอเคครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับผม